ทำอะไร
ยุง เนี่ย ไปไหนเราไม่รู้อะ
ดูเหมือนไฟไม่เข้า ทำไมอะ
นั่นน่ะสิคะ ทำไมไม่เข้านะ
ทำไมไม่เสียบปลั๊ก
เสียบให้หน่อยสิ
เรียบร้อย By the way, you don't have to clear your browser history. I can see all the websites that you've been to through the firewall.
ตอนบ่ายไปช้อปปิ้งกันปะคลายเครียด
ไม่ได้อะนัดอาจารย์ตุลไว้แล้ว จะให้เขาตรวจ paper ให้
ใจมันลอยเหมือนไฟ